ได้
หาตัวหาตัวอย่างนี้ว่าง เฮ้ยตัวหลังอ่ะตัวหลัง ตัวหลังตัวหลัง
น้องได้ที่สองหรือที่หนึ่ง สอง ที่ห้า น้องได้ยัง ยังไม่ได้เลยเหรอ
บอลมุก บอลเชียร์เชียร์ ดีมาก
มึงไปเคลียร์ค่ะเคลียร์เนี่ยแท้
โล โลโลโลไปไหมเออตัวตัวเนี่ยเบอร์ห้า ดูเบอร์ห้าไปบอล
มึงมึงมึงทายโค้ดไว้
ไล่ไป ไล่ไป ฟาโลตัวหลังฟาโลฟาโลตัวหลังตัวหลังฟาโล ฟาโล ฟาโล
ปาโลฟัง
แล่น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 
เออ
แล่นไงวะไงวะ
เออ เออ
ฟาโลฟาโลฟาโล
เอาอะไรเอาอะไร
ไปไหมไปไหมเออ มันเครื่องแรงรู้แหละรู้แหละยัดเลยบอสยัด เฮ้
โอ้ย
ย มา บอสบอส บอส ยัดเข้าไปยัดเข้าไป งัด ฟาโลเข้าฟาโลเข้าวันฟาโล
สวยมาเลยไล่ไล่
ฟาโล ตามตาม
ตามตามเลยสวด
เออนี่นี่เฮ้ย
ดิบเบิ้ม ดิบเบิ้มมึงโตมึงโต
เปลี่ยนวะ
ตัวหลังอ่ะตัวหลังอ่ะตัวหลังฟาโลตัวหลัง
เป็นต้นโขงกันเนี่ย
กูว่าคือมึงเลยเปียวเท่าละโคงอะ
ตัวอยู่กับพี่พวกความพวกเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย เห็นไหม
ดีดีไปก่อนดีไปก่อน
เอามาแล้วลงมือชิดอะไรดีวันนี้
เรือเรียนดีเหรอมึง
บ้า
ตัวเต็งอ่ะ
ตัวต่ำเนาะ
เรือมันไหลดีมันไหลวันนี้มันเลย
เล่นวัตถุต่ำยังไงเลย
มันอาสาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
รู้ตัวไหวไหม
รู้ไหมสมรู้
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไหนครับ
เฮ้ยเยี่ยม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 
เชิญครับประธานครับเชิญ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 
มาเล่นอย่างดีอ่ะไม่ตัวต่ำอ่ะ
ยประตูปิดหรือยังห้องอ่ะ
แอง
สองครั้งแล้วนะบันทึกไว้สองครั้ง เปิดเปิดเบิ้งเด้อประตูท่านจะปิดไปปิดเด้อ เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
แม่ครับ
เอา
เฮ้ย
เอ้ยโอ้ย
โอ้ยพี่ตัว
เอออย่าให้ถึงสามครั้งนะถึงสามครั้งแล้ว
โคตรงามเลย
แกไงจับบอลอยู่ไหนวะ
แม่งไม่น่าจับเลย
เออไม่น้อย
นาทีแปะ
สองครั้งแล้วนะลูกสองแล้ว
บอกใจอย่าเตะขากูเหรอ
ลูกนั่นแปรไว้เอาตีนตะกี้เขาก็ได้เหรอดิ
เออ
โคตรโล่งเลย
หาไงยิงเขาอีกลูกนึงจบเลยฮะ
จบเลยมีใจไปกับเครื่องแล้ว
บอลไงก่อนบอลไง เออของดีอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักแป้ง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้
เอา
ย เฮ้ย
มันนี่แม่งกีฬาตีเลยโอ้กูใจหายตลอดได้โดนยิงดาวตู
แล้วหันว่างปั๊บแล้วหันนี่
บักซ้อ ผู้เอิ้น
เดี๋ยว เอาตามตาม
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย เออ เออ
เออหลังมึงอ่ะ
เอาเอาเอาลูกนี้ไป ผมเลยมันอย่างนี้แล้ว ไปเปลี่ยนเบอร์หาเลย
เอาบักบอดอ่ะ
ว่าแต่
เบนนี่แหละ ไม่ ไม่มีไม่มี
เอา
เออ เฮ้ยเออ
เฮ้ย
ต้มไก่กินดอกมือนี่ต้มไก่อ่ะ
ต้มไก่ต้มไก่
ไก่แก่แล้วไก่แก่อยู่วัดน่ะ
แกก็ขี่วิ่งอ่ะ
เฮ้ย
โลกมันมันไป
เหมือนแล้ว
ไก่มันจะเราต้มไก่ต้มไก่
ไกลไหนไกลเจ
ไก่แก่
แต่ขางวัดนะ
มันเล่นออก
เฮ้
โอ้นักเรียนเดียวอ่ะ
มากูมันคิดว่ายิงใจมันนี่เลยแหละ
ไปกินต้มไก่อยู่แล้ว
กูกินต้มไก่เจียอยู่เลย
ที่สองหาลอยตรงไปสองตัวอยู่ไป
เฮ้ยกูกลับบ้านแล้วไผ่วะ
มีน้ำไหม
ต้องมาได้
บอสต้องรับเห็นบอลหน่อยนะ
เราเรียนอีก
ตายจะกินน้ำใส่
เอาฟางแข่งเลยที่ที่นี่แหลงชนะแหลง มันแข่งชนะ
ตะโลโตต่ำเนาะจากเจอ
เดี๋ยวพักพัก พักก่อนเดี๋ยวกูดีออกไปเรียนหรอก
พักไปพักไปพักไปตาบอลออกก็ต้องนำ ตัวบอลน้ำหรอก เขาอยู่สาดโตเนี่ย
โอ้โห
ไม่นักชายกับ
เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ย
วางไว้อย่างนี้ แล้วก็ยืนให้เขาออกทางเขาของมันนั่ง เฮ้ยเรียกตัวต่ำนะมึง
ไปสู
เห็นตัวเขาแล้วนะ จะมี เรียนเรียนน้องหัวน้องหัว
เฮ้ยกูไม่ได้ยิน
ของกินมันก็ได้กันนะสู
มึงเด็กก็ไม่ได้กิน
เจ้าเป็นตาเจ้าก็ไม่มีเล็กอยู่ดักเจ้าก็มีเล็กอยู่
ผมมีอาวุธติดตัวเว้ย
อย่าขวางเขาอย่าขวางเขา อย่าเปิดเพลงอยู่เดี๋ยวจะว่าอยากจะประกาศ โอ้ ไปซื้อหน้ามันไป
เจ้า
เอาซื้อไว้มันหลุด หายแล้วครับ ผมหายมันไปซื้อแล้วครับ สี่สิบครับ
เยี่ยมมากครับ
บอลไอเบลไปเอาบอลมาหน่อยนะ เฮ้ยซื้อมาแล้ว เงินกูเหลือจากบาทเนาะ เฮ้ย
ลืมสับไม่เลย
เอา จานถือกล้องไว้นะจานถือกล้องไว้นะ
มึงทำไมไม่ฆ่ากูตายอ่ะ
เออ
อ๋อถ่ายวี
ครับ เหลืออยู่สองร้อย เพื่อนเพื่อนพี่เสาพี่เสา
นี่ไงกูยางมันใช่ตรงนี้สนามเลย
ไอ้หน่วยบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข่าเสยว่ะเฮ้ย
มันเข้าได้ไงวะกูว่า
บักโล ยืนงงตั้งนานเอาเข่าหรือไม่เข่ากู
มึงต่ำเลยมึงมึงเห็นเลยมึงมึงน้ำของอย่างไรมึง
กินน้ำก่อนน่ะ
มึงสามตีอ่ะ
บักต่อน้ำมาเด้อ เอากูไหวมึงซื้อน้ำไปซื้อลูกชิ้นไหมอ่ะ
ก็คือไง
ผู้ใดอีเบล บักนัดนัด น้ำ
เฮ้ยเอาหูอยู่นี่แหละว่าผู้สาวซื้อให้หูอยู่ ไอ้บอกว่าเป็นผู้ไหนอ่ะ
ต่อโลไปไหม
อ๋อกูว่าอย่างนี้ กูมาช่วงถึงว่าทุกคน อ๋อนี่เฮ็ด
ผู้ใด
ฮะ ห้องสองครับ มันรถสอง
อ๋อ ผู้สาวมันเนี่ยครับ เก่งศิลปะครับ
โอ้
น้องแอนไหมครับ
หวานไหม
ชื่อแอนแอนไหมครับ โอ้โห ไม่เคยแจ็คสัน
แดงเออต้องเป็นมันเล่น
เอาบอกคุยกับแชมป์เดี๋ยว
เออบอกเป็น เบนมึงเล่นเลยเบนมึงเอาเอาว่า สองตัวสามตัว
เอาบอกอาลีเหรอ สิบเอ็ดนาทีเหรอ พี่เชฟกลับกับใครวะ เอ้ยเอ้ยอ๋อ เอาหน้าไป
โอ้แข่งกันโอ้แข่งโอ้ย ต้นขาเหรอ
คิวตะคิวติดหรือเป็นยัง ไปไปไปเอาพักเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวยังไปเอาน้ำมันมวยมาให้
นั่งขาอีกเหรอ
นั่งมา
อ๋อ
นั่งมานะเอานั่งมา
เย็นว่ากวดนะกวดเย็นมาเนี่ย
เอาไป
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
เฮ้ยรีบไปรักษา เฮ้ยบักไหนไปซื้อน้ำแข็งมา นี่
ก็เลยเป็นห่วงน่ะ
เอ้ยมึนมึนมึน บักตานเดี๋ยวออกแดง
ลงไปอยาก
โอ้กูลงไปก่อนละ ไม่ไกลลงนะ
เฮ้ย อย่าลงละเมือง
เอาลงคือเก่าพอมันพอมันตีโดนแล้วเดี๋ยวเบิ้งที่ล่ะ
ตันได้ปะ
ได้ ของมึงบ่หอดสิบวีดอกหน้ามึง
ตัดตัดไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยว
มันเตะไปหาใครวะเออเออตัดให้ดัก
ตัดมองกูออกเด้อ ว่าตัดแล้วแทงไม่กูขา
กูบ่แทกเลย บ่ต้องการที่แทกเลยแหละ หน้าวัด น้ำเผาอีกละ ยิง ก็ด่ะแม่ยังแอกคาเตะ ไปกับมึงอ่ะ มันมวยไปแถวอ่ะ มันมวยไปแถว โทษนะ แดกเอาแดกเอาแดกเอา
ปัญญาวิทยา
เขาว่าได้กิน
เออเขาสอบกูไม่ได้กินเขาเที่ยงไม่ได้กิน
อันนี้หันต้องใช้ดูดูนี่
ผมมาล่วงอะไรได้ นั่งกับผู้สาวมือเว้ย
สามอีกแล้ว
ที่สวนเสีย
อืม
กินน้ำหลายเด้ออย่ากินน้ำหลาย
ไอ้บิวเคลียร์เลยเคลียร์เลย โทรหาครูไปแบบเป็นยังไง เขาเราค่ะครูขาเห็นไหมคะ
ผมนี่แหละครับบอกมัน
ใส่
เขารอบที่มือถ่ายนะ
เนี่ย
น้องเขาฟัง
เป็นอย่าง
งูนี่ มันไปแข่งไหม
แข้งใส่
แข่งอุดรคู่ท่านในหูอยู่ติ
น้ำน้ำน้ำ
อยู่
อันนี้
พวกนั้นน่ะ
ช่วยลองเหรอคะ
พวกนั้นน่ะ
ทีมประถมกับ
เหลือแต่ล้อประกาศแหละตอนนี้
พวกงานจักเงียบผานะ
เอ้ายิบผ่าดิมันแม่นเข่าดิ อ่าลูกที่เท่าไหร่แล้วครับผม
สองครับ ไม่เป็นไรครับเวลาครับ
อ่า เราซื้อทุนเสียแหละ
ไปหลักไปดักยิงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเป๊ก อ๋อผู้ใดละมา รถผู้ใดเป๊กเป๊กเป๊กรถกูติ เอ้ยเอ้ยเกือบแล้ว ตอนหน้าให้เด็กหน่อย กินน้ำไหม
ไม่บอกว่าหิวน้ำเนาะ
ฮะรอแต่
แล้วกลับมาที่นี่ของครู
อ๋อ
แล้วบอกว่าเราเด็ก ออกไปคือใครที่ของครูคือไปจากไปสารคาม คุณ ไวไว กันไม่ไหนล่ะ
โอ้ยกู ไอ้กูลาเลย
มืด มืดกับเขา
ไอ้กูลาเลย เฮ้ยไหน
เอาหน้ามาเอาหน้าเฮ้ย เฮ้ยดีมากเว้ย ให้น้ำเพิ่นน้ำว่า ถ่ายป่าถ่ายวิดีโออยู่ เฮ้ยเดี๋ยวแทรกไปให้ด้วยสู สิบสามนาทีแล้ว เฮ้ยหาหาหาว่าได้คนอื่นนะ เอาหน้าให้ครูเนี่ย เอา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 ไปจ่ายไปขวาเอา
ปีนี้ปีนี้งานหนักนิด สิบเก้านาทีครับ
งานบอกให้
คุณนวรัตน์
พี่หมาเหนื่อยไหม กาแฟ
กาแฟมันนี่เงิน
มือนี้มือนี้ผมพอครับ
เงินมันโลงครับมันนี่
ป๋าป๋าป๋าโลไปไหนล่ะ
เงินมาแล้ว
เขาเลี้ยวเลี้ยวกันเขาอ่ะ
แกงเงินเลย
กลับเลี้ยวเลยวะเลี้ยวเลี้ยวไง นี่คู่จิ
เหลือ แต่ที่นี่เลย
รถกูถ้าเดี๋ยวมากูทายต่อได้ ก็คือว่าตีอีกสนามหนึ่งว่ะ
บ้าดิ กรรมการไม่ใช่คน
เอ้า ยังเป็นตำตัวอยู่ตีกรรมการ
ว่าคิดว่าชนะมันนี่เลยคิดว่าชนะโอ้โห
เอ้ย
มาแรงมาแรง ย่างหน่อยหาอะไรกับมือวะ ย่างหน่อยหาอะไรในกับมือแรง ลูกเลี้ยงแม่ยิงจวดเลยว่ะ
อย่าอย่าไปกินเปล่าหาร้อยบ่มากบ่มากหาร้อย
ต้องการหาร้อยต้องการพันมันหรอ
บ่มากหาร้อย
แม่เอาแม่เอา เป็นไงก็โลกบอกว่า
ให้ให้ให้กูอาชีพให้ว่าแหลกลอยนึง ให้ว่าเอามาเดี๋ยว เอา
ด่า
เฮ้ยสูกูต้องกินได้กินตรงไก่มันแล้วแหลง เฮ้ยอาชีพให้เราเด้ออาชีพแล้วลอยนึง
เสียไปเสียไปเดี๋ยวไว้ตัวต่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาอีกห้าวัน
แอน ไม่มีอะไรหรอก โทรศัพท์กู
ปักตัวปักตัว
เดินไปหลังรถ
สัมภาษณ์นักบอลหน่อยดิ
อ๋อความคาดหวังเกิน
สัมภาษณ์หน่อย
ว่าอยู่ว่าชนะ
สัมภาษณ์หน่อยเอาไงรีรันหน่อย
เดี๋ยว ไม่ไม่รันแล้วเพราะมันยาวไปแล้วโอเคเลิกเลยนะ คุณรู้สึกยังไงครับถ้า คุณได้ที่หนึ่งอ่ะอาร์ตที่หนึ่ง
รู้สึกดีมากครับแต่เราไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ว่า
โอ้
เรามาไกลขนาดนี้ก็ดีแค่ไหนนะครับ
ไอ้เหี้ยเกลียดหน้ากู
เป็นเกมแรกในชีวิตอาจจะเป็นเกมสุดท้ายก็ได้ใครจะรู้ขอบคุณครับ
เมื่อกี้ผมยิงเปิดครับนำร่องครับนำร่อง
บ๊ายบาย <laughs> อะไรกูถ่ายวิดีโอย่ะ เอ้า ยิงเขาแล้วเจีย
อีแก้วอีแก้วอะไรแก้วอยู่ไหนวะ
โอ้ย อ่าฮัลโหล ถึงเวลาจบคลิปแล้ว
ครับก็
กล่าวอะไรบ้าง
ขอให้ทุกคนมาเชียร์เราบ่อยๆนะครับถ้าเรามีงานอีกอะไรอีกก็กีฬาสีเอาใหม่ครับขอบคุณครับ
เออ เดี๋ยว ไปจบรายการและขอคำเด็ดๆดิ <laughs>
มั่วอยู่หน้าตัว เอาใจอ๋อ เอาใจอ๋อโอ้มวนมวน หน้าประตูหมอที่เนาะ
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวแทรกไว้ให้นะหน้านี้แหละ